ครับกับการหุ้นส่วนเนาะคุณแพรทั้ง
ใช่ทั้งสาม
ท่านเลยยังไงบ้างครับวันนี้
อ่ะพี่จิ๊บพูด
พี่จิ๊บเชิญครับ
ให้พี่จิ๊บพูดบ้างแอบพูดบ้าง
<laughs>
<laughs> อย่าหัวเราะ
เอาแอร์พูดก่อน
พี่จิ๊บครับกับการเป็นหุ้นส่วนของ agafar คลีนิกวันนี้
อ่ะโอเคใช่
เอาแอร์พูดเลยกัน
ครับเปิดสาขา
อ่ะโอเคค่ะสามสองคนนี้นะคะพี่จิ๊บกับไปเป็นหุ้นส่วนของ agafar ด้วยค่ะแล้วก็ พี่จิ๊บเองเขาก็มองเห็นศักยภาพของตัวธุรกิจที่กำลังจะเติบโตมากขึ้นค่ะก็เลยวันนี้ก็เลยเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของบริษัทด้วยใช่ใช่
ครับ พี่จิ๊บครับความรู้สึกครับ
ครับ
วันนี้มาเปิดตัวพรีเซนเตอร์ด้วย
วันนี้เปิดตัวพรีเซนเตอร์แถลงข่าวด้วยใช่
ทั้งสาขาด้วยยังไงบ้างครับเรา
ผมเองสนใจธุรกิจด้านนี้อยู่แล้วนะฮะก็เห็น
อ่า
agafar เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียง ก็เลย มา ร่วมหุ้นเล็กๆเล็กๆกับน้องเขานะครับก็หวังว่าธุรกิจคงจะไปได้ดี
ครับ
ใช่ค่ะ
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> เดี๋ยว
มีปัจจัยอะไรพี่จิ๊บทำไมเราถึงมั่นใจว่ามาเป็นหุ้นส่วนของ agafar คลีนิกครับ
ก็เขาเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของเกาหลี แล้วก็คนไทยเองเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าบินไปทำนู่นทำนี่ที่เกาหลีเยอะนะครับผมเลยเชื่อมั่นในแบรนด์นี้ว่าน่าจะไปได้ดีในไทยนะครับ
ครับ ตั้งเป้าหรืออะไรไหมครับมีขยายต่อที่จะเป็นหุ้นส่วนต่อคุณแพรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ดูสาขาต่อไปครับ
อ๋อ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ประมาณนั้นฝาก agafar นะคะท้ายที่สุดฝาก agafar Medical Clinic ด้วยนะคะสาขาสยามสแควร์วันนะคะสาขาน้องใหม่ตอนนี้เปิดบริการอย่างเป็นทางการแล้วนะคะหลังจากที่แบบรอมาสักพักหนึ่งเราก็ มาได้นะคะทางเชื่อม BTS เลยนะคะลง BTS ปุ๊บเดินตรงอย่างเดียวนะคะ agafar อยู่ขวามือนะคะทางเชื่อมกับสยามลอยฝากด้วยนะคะสาขาน้องใหม่ค่ะเดือนหน้าเดี๋ยวฝากด้วยสาขารัชดา 48 ได้ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อจะเปิดอีก ให้พี่ไบรท์ครับเป็นตัวแทนของเหล่าไอดอลเหล่ายูทูบเบอร์ครับอีกหนึ่งรอบครับฝากอะครับฝากครับ
ก็ อยากน้องๆที่อยากเป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker หรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วอาจจะไม่มั่นใจในตัวเองนะ ก็อยากจะให้มาเสริมสวยเสริมหล่อกันได้ที่ agafar นะผมจะได้มั่นใจแล้วก็จะได้เขาเรียกว่า อะไรดีอ่ะจะได้
จะได้รอแบบพี่ไป
จะได้หล่อแบบเกาหลี
ฝากแบบพี่สุไป
<laughs>
ใช่เพราะว่าพี่ก็มั่นใจเหมือนกันพอทำหน้าทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามั่นใจในการออกกล้องมากขึ้น
ด้วย
อันนี้คือเรื่องจริง
ก็มากันได้ที่ agafar คลินิกเนาะ
ใช่ครับมากันได้ที่อากาฟา
ใช่ค่ะฝากด้วยค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ